สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มาที่เขื่อนสิรินธรนะคะ อยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เป็นเขื่อนที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย ได้สร้างเอาไว้นะคะ มาปฏิบัติราชการค่ะ แล้วก็ตอนนี้ที่เขื่อนสิรินธรนะเขาจะมีโครงการใหม่ก็คือเรื่องของ floating solar ที่ลอยบนทุ่นลอยน้ำที่ลอยบนน้ำอยู่ข้างหลังเนี่ยนะคะ น้ำในเขื่อนเนี่ยนะคะ น้ำที่เขากักเขื่อนไว้นะคะ คือบริเวณที่ตรงเป็นผิวน้ำเนี่ยเขาก็จะลอยทุ่น ลอยแผงโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะรับ พลังงานแสงอาทิตย์แล้วตรงนี้แดดดีมากนะคะ ทีนี้วันนี้ที่มาก็อยากจะพูดเรื่องของ prosperity หรือว่าเรื่องของ abundance นะคะ เรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือนะคะ ที่พูดเรื่องนี้ เพราะอะไร คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเวลาตอนที่ทำงานนะคะ งานมันก็เยอะยุ่งมากเลย แล้วก็มีทีมงานเข้ามาประชุมกันนะคะ แล้วเราก็บอกว่าพี่ก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยทำไมเราไม่ลองฟีเจอร์ทำงานแบบนี้นี้อะไรอย่างนี้ ทีมงานของพี่กิ๊ฟนะคะ ก็ มีข้อแก้ตัวหลาย ๆ อย่างที่ก็บอกว่าไม่ทำอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่มีเวลา อยากจะไม่อยากคือแบบที่เขาทำงานอยู่ทุกวันเนี่ยเขาก็งานที่ล้นหมดแล้วนะคะ ฟีเจอร์ใหม่ๆที่จะลองทดลองใช้อะมันก็ต้องใช้เวลาในการที่จะ ทำตอนนี้เขาไม่ไหวแล้ว เขาต้องทำนั่นนี่นู่นแล้วเนี่ยเขาเข้ามาเข้าประชุมนะคะ เขาก็ต้องมาแบ่งเวลาจากงานที่เขาต้องทำเนี่ยเราก็มาเข้าฟังประชุม แต่ว่าซึ่งประชุมนั้นเป็นประชุมที่ ได้รับความรู้นะคะ เป็นประชุมที่ทางบริษัทเนี่ยเขามาแชร์เรื่องของการแก้ไขปัญหาในระบบของพนักงานคนนั้นแหละนะคะ นี่พี่ก็เลยฉุกคิดขึ้นมาได้ พี่ก็บอกว่านี่จริงๆอ่ะเรา อย่าไปเชื่อความจริงตรงหน้านะว่าเราอ่ะ ขาดแคลนเรื่องเวลาหรือว่า ที่เราเห็นที่เรายุ่งๆที่เรา busy อยู่เนี่ย หลักๆของมันเนี่ยเรา หรือว่าเราใช้เวลาในที่เรามันเร่งด่วนเร่งรัดตัวเองอยู่ตลอดเวลา หรือว่าคนนั้นคนนี้คนโน้นมาเร่งเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของ จิตใต้สำนึกเราที่มันดึงดูดเรื่องต่างๆเข้ามาทำให้เราไม่มีเวลา แล้วก็เรื่องของการจัดการตัวเราเอง ถ้าเราพูดกับตัวเองซ้ำๆคือย้ำๆว่าเราเชื่อความจริงตรงหน้า เชื่อความจริงที่เป็นอยู่เชื่อความจริงที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะว่าเรายุ่งเราไม่มีเวลา เรานั่นนี่นู่น มันก็จะสร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมาให้มันเกิดการที่เราไม่มีเวลาสักทีในการที่เราจะทำ สิ่งต่างๆที่มันเป็นประโยชน์ แล้วก็หรือแม้กระทั่งว่าเวลาที่จะพักผ่อนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอะคนระดับโลกเลยนะเขา ที่เขามีธุรกิจเป็นพันล้านหมื่นล้านเนี่ย เขามีเวลาอยู่เสมอนะคะเขามีเวลาอยู่เสมอเพราะฉะนั้น การที่เราเชื่อความจริงตรงหน้าแล้วเราก็พร่ำพูดพร่ำบ่นพร่ำพูดกับตัวเองว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลาไม่มีเวลา ชีวิตมันก็จะไม่มีเวลา มันก็จะเป็นตามนั้นมันก็จะไม่มีเวลานะคะ แล้วก็เรื่องของเวลามันเป็น prosperity หรือเป็น abundance อย่างหนึ่งมันเป็น คนที่บริหารจัดการเวลาดีๆหรือคนที่มีเวลาอิสระนะคะ หรือว่าคนที่มีเวลาเหลือเฟือที่จะทำสิ่งต่างๆได้ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความมั่งคั่งอย่างหนึ่งนะคะความมั่งคั่งเนี่ย หรือว่า prosperity หรือว่าความเหลือเฟือความ abundance เนี่ยมันไม่ได้มีแค่แกนของเวลาอย่างเดียวนะคะ มันยังมีเรื่องของคุณมีสุขภาพที่ดีหรือเปล่านะคะถ้าทุกวันนี้ยังหายใจได้มีแรงทำงานมีพลัง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมันก็ถือว่ามีความมั่งคั่งทางด้านสุขภาพ ถ้าเรามีความรักที่ดีนะคะมีครอบครัวที่ดีนี่ก็คือเป็นสมบัติของเราที่เราเป็นโชคของเราที่เรามีครอบครัวที่ดีเป็นกำลังใจในการสนับสนุนเราอยู่ในงานที่ดีอย่างเงี้ยอย่างกฟผ.เนี่ย ก็ถือว่าเรามีสังคมที่ดีเป็น prosperity อย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะที่เราน่าภาคภูมิใจ เราพี่กิฟมีเรียนนะคะแล้วก็มีความรู้เยอะอ่านเยอะอะไรเงี้ยก็มีความมั่งคั่งทางด้าน prosperity มีด้านของ knowledge ด้านของความรู้ที่อยู่ในตัวซึ่งมันก็น่าภาคภูมิใจมากๆมันเป็นสมบัติที่สามารถแปรเปลี่ยนไปเป็นสิ่งอื่นได้นะคะ เรื่องของถ้ามีหน้าตาสวยงามมีสุขภาพ หุ่นที่ดี body ที่ดีเนี่ยก็เป็นความมั่งคั่งของคุณได้นะคะว่าคุณสามารถคนที่มีหน้าตาที่ดีบุคลิกภาพที่ดีหุ่นดี ก็สามารถเอาไปทำเป็นอาชีพก็ได้หรือว่าถ้าเวลาทำงานมันก็มีเสน่ห์ เป็นที่ดึงดูดใจใครก็อยากรักอยากช่วยเหลือนะคะ มีเรื่องอะไรอีกอะมีเพื่อนดี คุณมีเพื่อนที่ดีเพื่อนก็ช่วยกันสนับสนุนนี่ก็เป็น prosperity อย่างหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้น ก็อยากมาฝากมาเน้นว่าลองใคร่ครวญดูนะคะว่าชีวิตคุณมีอะไรที่ ดีบ้าง ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันต้องนับในทุกมิตินะคะรวมถึงเงินทองและทรัพย์สินด้วยมันก็เป็น prosperity อย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเรา ที่พี่มาพูดวันนี้เพื่อไม่ให้จิตมันขาดแคลนไม่ให้ภาวะจิตมันรู้สึกขาดแคลนถ้าเรารู้เราพูดพร่ำพูดอยู่ตลอดเวลาว่าเราไม่มีเวลาไม่มีเวลาจิตเรามันขาดแคลนด้านเวลามันก็จะดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาหรือมันอาจจะเป็นมันก็ดึงดูดความคิดที่ไม่เป็นระบบในหัวทำนั่นทำนี่ทำนู่น ไม่ดึงดูดวิธีไม่จัดการหรือว่าดึงดูดคนที่เข้ามากวนใจต่างๆมันก็ทำให้เราเสียเวลาไปกับ ตรงนั้นในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ ซึ่งเราไม่รู้ตัวนะคะ แต่ถ้าเราตั้งเป้าไว้นะคะ ต่อให้เรายุ่งปัจจุบันเนี้ยเรายุ่งขนาดไหน แต่ว่าพี่คิดว่าตั้งเป้าไว้เลยในทุกวันนะคะ ในทุกวันพี่ทำงานเช้าจดเย็นพี่ไม่พยายามพูดเลยว่าไม่มีเวลานะคะพี่ต้องเซ็นเอกสารเยอะมากนะคะ ต้องดูงานของน้องๆต้อง consult ทั้งที่พบหน้า ทั้งในห้องประชุม ทั้ง consult ผ่านระบบมือถือเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันนะคะ ทำเรียกว่าปริมาณงานเนี่ยเยอะมากๆเลยแหละ พี่ไม่เคยพูดและไม่เคยปฏิเสธเลยว่า คือไม่เคยปฏิเสธการประชุมว่าอยากจะมีเวลาเซ็นเอกสารนะ วันนี้จะไม่ประชุมนะ ขอมีเวลาบางครั้ง 5 วัน 5 สัปดาห์เนี่ย อาจจะเหลือแค่วันเดียวที่เป็นเวลาที่ว่างจากการประชุมด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วพี่ไม่เคยพูดนะคะ แล้วพี่คิดว่าทำงานเสร็จทัน เพราะพี่ตั้ง mindset ไว้ว่าพี่มีเวลาเหลือเฟือนะคะ พี่มั่งคั่งทางด้านเวลานะคะ และอีกหน่อยนะคะ ในอนาคตไม่แน่ พี่กิฟอาจจะมีอิสระทางเวลา ก็คืออาจจะมีอาชีพส่วนตัวไม่ได้เป็นพนักงานประจำอีกต่อไปแล้วก็ได้นะคะ หรือเป็นพนักงานประจำแต่เขาให้ทำงานที่บ้านนะคะ ให้สามารถที่จะ control เวลาด้วยตัวเอง ในเวลาการทำงานด้วยตัวเองก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น นี่แหละเป็น mindset ของพี่กิฟนะ แล้วก็ของผู้บริหารระดับสูงๆ ของเจ้าของธุรกิจระดับโลก ของคนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ เวลามันมีมากมายเหลือเฟือนะคะ แล้วสิ่งต่างๆ อยากให้ระลึกรู้แล้วก็ขอบคุณนะคะ อย่างวันนี้มาอยู่ในทิวทัศน์ที่สวยงาม เมื่อวานนี้ไปดูทุ่น ไปดูเนี่ยละโครงการไอ้โซล่าทุ่นลอยน้ำเนี่ยที่เขื่อนสิรินธรอ่ะ มันจะอยู่บริเวณตรงนู้นเดี๋ยวพี่ เห็นไหมคะนู่นไกลๆเดี๋ยวพี่ซูมให้ ซูมได้ไหมอ้าวไม่ได้ แล้วมันอยู่ไกลๆตรงนู้นนะคะ อันนี้ให้ดูบรรยากาศ เดี๋ยวพี่จะ ให้ดูบรรยากาศของเขื่อนสิรินธรนะคะ ตรงนี้เป็น ไม่รู้กล้องเป็นยังไงไม่ได้เห็น ยังไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ในใช้ลักษณะแบบนี้ พูดไม่ได้ว่าไม่ชำนาญกำลังเรียนรู้อยู่นะคะ ในการที่จะ ปรับและใช้องศากล้องหน้า นะคะ ก็เนี่ยเห็นไหมได้มามี prosperity ในด้านความรู้ ด้านงานที่ดี อยู่กับหน่วยงานที่ดี ถึงมีโอกาสได้มา ทำงานในบรรยากาศที่มันสดชื่น นี่ดูกลับไปทางฝั่งนี้ นะคะ ก็จะเป็น นะคะ เนี่ยมีต้นไม้สวยงาม แล้วก็ได้พักในบ้านพักของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะนอนก็สบาย นะคะ นอนก็สบาย มีรถ มารับส่งทุกอย่าง ขึ้นเครื่องบินรัฐจ่ายให้ ทุกอย่าง ทำงานประสบความสำเร็จ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เจอเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมาย มี prosperity ในด้านนี้ ปลื้มใจมาก เพราะฉะนั้นคุณรู้ว่าคุณมี prosperity หรือคุณ abundance ด้านไหน หรือคุณมีอะไรแม้เรื่องเล็กน้อยนะคะ ให้คุณขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกวัน เพราะว่าพลังขอบคุณมันเป็นพลังบวกอะ มันเป็นพลังบวกที่มันทำให้ จิตมันคิดเป็นบวก มันไปเกาะอยู่กับความเป็นกุศลนะคะ ความดีงามทั้งหลาย แล้วจิตที่มันเป็นบวกนั่นแหละ พลังบวกมันจะดึงสิ่งที่ดีๆเข้ามา ยิ่งทำให้คุณมั่งคั่งในด้านอื่นๆ ถ้าตอนนี้คุณยังไม่มีเงิน ถ้าตอนนี้คุณยังทรัพย์สินยังไม่พอ ไม่เป็นไรอ่ะ คุณมีความมั่งคั่ง อุ๊ย มีผึ้งมา บินไปแล้ว คุณมีความมั่งคั่งด้านอื่นๆ คุณใช้ทรัพยากรของคุณนั่นแหละ ความมั่งคั่งด้านอื่นๆ เช่น ด้านเวลา คุณมีเวลาใช่ไหม คุณก็ไปหางานหาความรู้ หาอะไรเพิ่มเพื่อที่ได้ทรัพย์สินตรงนั้นมา คุณมีความรู้เนี่ย พี่ก็ออกมาไลฟ์ ให้กับผู้คนนะคะ ให้เกิดประโยชน์ผู้คน แล้วไม่แน่มันก็เป็นโอกาสช่องทางในการที่จะพี่สามารถที่จะเปิดคอร์สสอนหรือทำธุรกิจหรือว่า ได้รับเงินเพิ่มจากตรงนี้ก็ได้ อันนี้คือพี่ว่าผันเนี่ย prosperity มา ใช้ ในการที่จะหาทรัพย์สิน หรือว่าพี่มีเพื่อนมี connection มีหน่วยงานที่ดีๆเนี่ย พี่ก็ใช้ connection และใช้เพื่อนตรงนั้น นะคะ ในการที่ ความมั่งคั่งเหลือเฟือของพี่ตรงนั้น ในการที่จะดึงดูดในสิ่งอื่นๆ ที่มันเป็นเรื่องเงินเรื่องที่มันจับต้องได้มานะคะ วันนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ กับทุกคนนะคะ อย่าลืมนะ อย่าพูดว่าไม่มีเวลานะคะ อย่าพูดว่าไม่มีเวลาก็พูดในเชิงบวกนะคะ ฉันมีเวลาที่เหลือเฟือ ฉันสามารถที่จะจัดการเวลาได้ ฉันเป็นอิสระทางเวลานะคะ ฉันมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ฉันมีเพื่อนดี มีมิตรดี ครอบครัวดี มีความรักที่ดีนะคะ ถึงแม้ว่าในความจริงตรงหน้าคุณ คุณยังไม่รู้สึกว่ามันจะเป็นตรงนั้นนะ แต่มันเป็นแค่ความจริงชั่วคราว อย่าลืมนะคะ เรากำลังจะเปลี่ยนความจริง เราจะกำลังจะสร้างโลกของเรา ขึ้นมาใหม่ตามที่เราต้องการนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ